สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะกับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะวันนี้เราจะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะของท่านในแต่ละราศีว่าเดือนพฤศจิกายนนี้การงานของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะการงานของท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพเจ้าซีรอนขึ้นมานะคะเทพเจ้าซีรอนเกี่ยวพันกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่การงานต่างๆนานาเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือแต่คุณจะต้องมีความเสียสละค่ะเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรือเสียสละเพื่อบริวารการงานของคุณเนี่ยนะคะก็จะเขาเรียกได้ว่ามีคนจับตามองและทำให้โดดเด่นขึ้นมาบ้างนะคะและในส่วนของคนที่ทำการค้าการขายในช่วงนี้ก็ออกจะค่อนข้างเงียบไปนิดนึงนะคะก็จะหวังผล รายได้ให้วิ่งขึ้นเร็วเนี่ยอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่เดือนนี้ถ้าคุณหมั่นทำบุญหรือว่าอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะการงานของคุณเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะค่ะแล้วก็ถ้าหากคุณอยากรู้รายละเอียดของการงานของคุณเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรรับฟังได้ที่เบอร์ดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออกแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ